สวัสดีค่ะทุกคนเรามาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะเอาเด็กหญิงบิเดียสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เอายกมือไหว้สวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะ
Baby Perry and Baby Bob Baby Bob
เมนูเพลิตอะไรโอ้ย
Baby
วันนี้กิ๊บเดี๋ยวเราจะมาทำไอ้นี่ค่ะ นี่ค่ะไอ้ปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะกิ๊บได้ปีกไก่มา1 กิโลค่ะเนี่ย
น้องพี่เดียเอาอยากเอา makeup
อุ้ย makeup ไปทำอะไร
อยากเอาที่อยู่ที่ตู้อยากได้อยาก
เดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอ๋อของเด็กอย่าพึ่งจะเอามาโชว์อะไร มันไม่ใช่เวลา makeup
อยาก
มานี่ค่อยไป makeup มานี่ก่อนโอ้ยอยากได้ makeup ค่ะของเด็กค่ะน้องมาทำอะไรของนางไม่รู้ค่ะ วันนี้กิ๊บจะมาทำไอ้ปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะกินกับส้มตำนี่แหละค่ะเนาะโอ้ยมานี่มาดูมันฝรั่งแต่ว่าเดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อนค่ะ โอ้ยหูจะแตกค่ะทีนี้ เดี๋ยวจะไอ้นี่ค่ะ อบมันฝรั่งให้โรเบิร์ตกินกับไอ้นี่แหละค่ะ ทอดปลาแซลมอน มานี่ โอ้ยใส่อะไรก็ใส่เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันมะกอกค่ะเนาะ อันนี้มีมันฝรั่งค่ะ แล้วก็แครอทเฮ้ยบีเดียแครอทแล้วก็หอม บีเดียมานี่ก่อนมาดูนี่โอ้ยมันน้ำมันมะกอกค่ะไม่ไหวไม่ไหว อันนี้เป็นเกลือค่ะ เกลือใส่นิดนึงก่อน มีแครอทมีหัวหอมนี่แหละค่ะ แล้วก็มันฝรั่งกิ๊บก็ล้างไม่เอาเปลือกออกค่ะเนาะ ก็ไอเช็ดให้แห้งค่ะ แล้วก็มาไอ้นี่เลยหั่นเลยค่ะ ตามที่เราชอบค่ะ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาเข้าไปให้อบให้โรเบิร์ตก่อนค่ะ กินกับทอดปลาแซลมอนค่ะ โอ้ยบีเดียวันนี้อะไรก็ไม่รู้ค่ะ วันนี้ก็นี่แหละค่ะ พานางเตรียมของขวัญอยู่ค่ะ เตรียมของขวัญไปแจกเพื่อนๆที่โรงเรียนค่ะ เพราะว่านางจะ4 ขวบแล้ว เขาก็ไปเลือกเอาของขวัญนะคะไปแจกเพื่อนเมื่อเช้าค่ะ นี่ค่ะ ผลงานค่ะวันนี้ อันนี้ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
โกโก้
โกโก้ค่ะ เป็นนกโกโก้ค่ะ เอาอยากเอามาโชว์คุณลุงคุณป้า FC ค่ะใช่ไหมคะทำกับใครคะ
ทำกับจิ้งเหลน
ทำกับเพื่อนๆที่โรงเรียนค่ะนะเดี๋ยวกิ๊บเอาเข้าไปอบก่อน
ให้ไก่
1 ชั่วโมง 200 องศา
ไก่เกิน
นี่
ไก่เกิน
เดี๋ยวกิ๊บจะทำปีกไก่ทอดน้ำปลาก่อนค่ะนี่ใส่น้ำปลาเลย อันนี้ปีกไก่เขาขายกิโลละไอ้200 บาทค่ะ นี่ใส่น้ำปลาพริกไทยค่ะ บิเดียชอบกินน้ำปลามากนะ ก็เลยจัดเมนูเลยค่ะกับส้มตำอันนี้เป็นแป้งทอดกรอบค่ะเนี่ยกิ๊บซื้อยี่ห้อนี้แหละค่ะมาใช้ค่ะ Patent Bloom ค่ะ ซื้อมาจากอัลดี้ค่ะ ใส่แป้งเลยค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะอันนี้ ของเนเธอร์แลนด์ <laughs> แล้วก็น้ำค่ะน้ำนิดนึง ขยำก่อนค่ะคนให้เข้ากันก่อนนวดก่อน <laughs> นี่แหละค่ะเอาง่ายๆเมนูง่ายๆอร่อยๆค่ะวันนี้ น้ำมันน่าจะร้อนแล้วล่ะค่ะกิ๊บก็ตั้งกระทะนานแล้วเดี๋ยวลองดูก่อน ตอนนี้น่าจะร้อนแล้วล่ะค่ะเนี่ย ใส่ได้เลย หอมน้ำปลาค่ะ หมดหรือเปล่า เดี๋ยวบิเดียค่อยมาตำส้มตำบิเดียมาตำส้มตำไหม
No.
โนไม่ตำเหรอโอ้โหไม่ตำก็ไม่ตำเอาเรามาตำส้มตำก่อนค่ะ เอาของบิเดียอันนี้ของบิเดียใส่มะละกอเลย
นี่ไหม นี่ไหม
ใส่เลยค่ะใส่หมดเลย นี่ใส่อันนี้
มา
อันนี้พริกกับกระเทียมค่ะบิเดียใส่ไม่ได้ตำส้มตำให้คุณลุงคุณป้า FC ดูอีกแล้วค่ะวันนี้ ตำเลยถั่วก็มี ป๊อกป๊อกป๊อกเลยค่ะวันนี้ นวลค่ะไก่เหลืองเหลืองค่ะตอนนี้หอมมากเลยค่ะหอมน้ำปลา เอาตามป๊อกป๊อกไม่ใช่ใส่หมดเลยลูกออกมาให้หนูหมดเลยอันนี้ เอากำใส่หมดเลย นั่นแหละ แต่ไม่ใส่พริกเพราะว่ามันเผ็ดลูก วันนี้ขายส้มตำค่ะบีเดียบีเดียขายครกละกี่บาท ฮะขายส้มตำครกละกี่บาทคะ ชิมเป็นไงอร่อยไหม เอามาใส่ให้ช่วยไหม
น้องวิเดีย
ใส่หมดเลยค่ะใส่ครบ
ไม่ชอบเอาตรงเลย
ไม่เอาอะไรไม่เอาโตมาตันเหรอ ใส่ไหมไม่ต้องกินก็ได้ใส่ให้มันมีน้ำเฉยๆใส่ปลาร้าไหม
ใส่
จับ อุ้ยพอก่อนพอก่อนมันจะเค็ม เอาน้ำตาลไหม
เอาอยาก
วันนี้มะนาวไม่มีค่ะก็เลย
ทำเอง
เอาทำเองก็ทำ
นี่
ตักเลยนิดเดียวนิดเดียวเอาพอแล้วมันจะหวานไป <laughs> เอาตังใช้ช้อนคนไหม วันนี้มีแต่น้ำมะขามค่ะมะนาวหมดค่ะเอา เหลือนิดเดียวก็เลยเอาใส่ไหมนิดเดียวไหม เอาพอแล้วมันจะเปรี้ยว นั่นแหละใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่ของแม่ค่ะ มะเขือเทศ
ไม่อยากเอา
เอาพอแล้วมันเยอะแล้วลูกเอาให้อีกนิดนึง เอาตำตำ พาพายาป๊อกป๊อกเลยวันนี้เรา มีช้อนคนไหม นี่ไงช้อน แล้วใส่น้ำมะขามก่อนเลยค่ะเปรี้ยวๆเลยของกิ๊บ ปลาร้าค่ะทีนี้เยอะๆอะไรบีเดียพอแล้วปลาร้านั่น
อยากเล่นเป็น
มันจะเค็มพอแล้ว
มาใช้เยอะไหม
ได้เยอะอยู่เพราะว่าของมาม่ามันไอ้นี่ครกใหญ่
มันไม่ได้
อันนี้ครกละ50 บาท
น้องไม่ได้อยากเอาโค้กใหญ่ด้วย
เอาก็บีเดียเป็นเด็กอยู่นี่ผงนัวบีเดีย ใส่น้ำตาลก่อนนิดนึงค่ะขอยืมช้อนบีเดียหน่อยอ๋อ อ่ะอันนี้คนเอาคนลูก อ้าวแล้วตำแล้วทีนี้ มันปลาร้าจะไม่พอหรอกค่ะของกิ๊บ พอแล้วแซ่บไหม เอาตำ เอาปลาไข่กัน
น้องไม่ได้ชิม
เอออร่อยไหมล่ะ เดี๋ยวดู โหน่าอร่อยค่ะเนี่ย ส้มตำของเราเอาชิมก่อน Even proeven ผม
For my ears.
Even proeven บีเดีย
Ich möchte.
บีเดียชิมก่อนของใครจะอร่อยกว่ากัน
น้องเบียมอร่อย
แซ่บพอดีเลยพอแล้วพอแล้ว เทค่ะ แซ่บแล้วค่ะของมาม่าเสร็จแล้วค่ะ เราจะเทยังไงคะเนี่ยอาจารย์ออกไปก่อนอันเดียว นี่ คว่ำเลยค่ะ เป็นไงบีเดียน่าอร่อยไหม เรียบร้อยค่ะ ก็มีนี่ด้วยค่ะนี่หอยแมลงภู่ค่ะเนี่ย
อย่าเอาหอยมาเลี้ยง
บีเดีย เดี๋ยวหอยแมลงภู่บีเดียก็ค่อยเอาของบีเดียเอามาใส่จานหรือยัง มีหอยแมลงภู่ที่เหลือจากไอ้แมคโครค่ะเดี๋ยวเอาถั่วใส่ก่อนเอามาใส่ ไหนชิมก่อน even proeven ให้ขอชิมหน่อย
มาเลี้ยงเขาโก
ทำไมมันเค็มจังเลยบีเดียใส่ปลาร้าเยอะ ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงก่อน เดี๋ยวบีเดียมันเค็มนิดนึงของบีเดียค่ะ
น้องมีเดียทำเอง
ทำแล้วก็เทใส่นี่นะ เดี๋ยวเทใส่นี่ก่อนเดี๋ยวกลับไปนี่ก่อนค่ะเดี๋ยวไก่ของเราค่ะ เดี๋ยวไก่จะไหม้ก่อนค่ะเนี่ยกำลังสีสวยเลยค่ะเนี่ย
ป๊าป๊า ก็มาใกล้เกินนี่
ก็มาใกล้กันป้าปาค่ะมาไปเดียใกล้กัน <laughs> บอกให้พ่อไปดูค่ะ พูดโซ เสร็จหรือยังพอแล้วลูกเท
น้องเดียเทง
เดี๋ยวระวังนะ เดี๋ยวพอซิกเตอร์ Een, twee, drie เออ นี่ค่ะของบิเดียส้มตำเอาแล้วก็เอานี่ใส่ เอาหอยแมลงภู่ใส่เลยเลยใส่ให้หมดเลย เอ้าขุดเอาหมดเลยลูกมาม่าให้หนูหมดเลย อันนี้ลวกมาเรียบร้อยใส่เลยค่ะ
Deze ook doen.
Nee, deze is te gevaarlijk ลูก อันนี้มันอันตรายลูก มันเป็นน้ำมัน oil อันนี้เสร็จแล้วค่ะ Heel mooi บิเดีย Kijken.
อันนี้ของน้องเดีย
เออบิเดียอยากกินไก่ทอดไหม
อันนี้ของ
อันนี้ไก่ทอดน้ำปลาไอ้ส้มตำก็มีผักสลัดด้วยค่ะเนี่ย ของบิเดียก็มี ของบิเดียก็มีผักสลัดด้วยใช่เออแล้วก็ไก่ทอดคลิปด้วยเออ
มาม่านี่ของน้องเดีย
เดี๋ยวทอดปลาแซลมอนให้ป๊าป๊าโรเบิร์ต เออเดี๋ยวมันจะไอ้นี่หรอก กลัวแต่จะไม่ได้กินนี่ก็ มันร้อนอยู่ลูกมันกินไม่ได้ เดี๋ยวทอดไอ้นี่เสร็จค่ะ มันฝรั่งก็ใกล้จะเสร็จแล้ว พอดีเลย1 ชั่วโมงอบค่ะ กิฟใส่ไป 210 องศาค่ะไอความร้อน น่าจะพอดีเลย เตาอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะเนาะ Kijken บิเดีย
มาม่ามีน้ำไหม
อันนี้ไก่บิเดีย โชว์นี่ไก่เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะปลาแซลมอนสุกเรียบร้อย
นี่คือเดเบส
นี่สุกแล้วค่ะ
มามี่
นี่ค่ะปลาแซลมอนค่ะ
มามี่
แล้วก็นี่มันฝรั่งของโรเบิร์ตค่ะ อันนี้เรียบร้อยสุกเรียบร้อยค่ะเนี่ย
มามี่
สีสวยมากเลยค่ะ
มาม่า
โอเคบิเดีย aan tafel
อาจารย์
มาค่ะทุกคนมาทานส้มตำด้วยกันค่ะ วันนี้มีส้มตำไก่ทอดปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะเออ Smakelijk eten.
มักเมาม่ากิน
Ja, smakelijk eten.
อืมโอ้ใครเอาส้อมอันเล็กมาให้คะเนี่ย อันนี้ส้มตำของบิเดียนี่ แล้วก็นี่แหละค่ะเนาะ
มาม่า
อบมันฝรั่งให้โรเบิร์ตกินกับปลาแซลมอนค่ะวันนี้ เรา
สวัสดีครับ
<laughs> จัดข้าวเหนียว <laughs> เอ้ยเอาจักบาทกันนะบิเดียหิวข้าวค่ะอืมอืมอืมแซ่บเลย ไก่ทอดเอาน้ำจิ้มไหม โอ้ป๊าป๊ามีน้ำจิ้มของเขาเบียร์หนูเอาน้ำจิ้มของหนูไหม เอาไหม นิดเดียวไหมอร่อยนะลูก น้ำจิ้มไก่ นี่ถ้าบิเดียจิ้มก็จิ้มกับมะมาก็ได้ กินไหมส้มตำตัวเอง นี่หอยแมลงภู่อย่างแซ่บเลยค่ะเนี่ยอาหารถูกปากแม่ค่ะวันนี้ <laughs> ส้มตำมันจะไม่เอามือจก
มาม่าอยากกิน
อยากกินทำยังไงถึงจะกินได้กัดเลย
มันร้อน
เอาทำไงล่ะดีทีเนี้ย ร้อนนานนะป๊ากิน มานี่มานี่แกะแบบนี้ลุกซบ
เอาหนังไก่
เอาหนังไก่
Bidia, wil je ook wat zalm?
เอาแซลมอนกับป๊าป่าไหม
Ja?
เบสจะไม่ซื้อ
Deze.
Deze.
อร่อยค่ะปีกไก่ทอดน้ำปลา นี่บิเดีย ปีกไก่ทอดน้ำปลานั่นน่ะ
Wil je ook een stukje?
นี่ต้องเดียวของชอบบิเดีย ไม่เอาค่ะ มีไก่ทอดข้าวเหนียว ส้มตำพอละ มะละกอก็ได้มาจากแมคโครค่ะ
Mosseltjes van Makro. Vind je lekker, Bidia, mosselen? Of kip? Of allebei?
อร่อยไหมลูก
Zo lekker.
ไม่พูดไม่จาค่ะ อาหารถูกปาก
Papa pakt ook een, want anders dan...
เมื่อเช้าเพื่อนๆเอาไอ้นี่ไหมของขวัญที่หนูเอาไปให้เพื่อนๆน่ะ ฟลุปอะไรนะ บิงกับฟลุปอ่ะ แล้วก็อะไรนะ สควิชชี่ เพื่อนๆชอบไหม เอาของขวัญไปให้เพื่อนเขาเมื่อเช้า
ตาบีกูไหม
นาบีก็ไม่มาเพื่อนไม่มา แล้วทีนี้ก็ไอ้นี่ใช่ไหมให้เพื่อนค่ะไอ้ที่โรงเรียนค่ะเนาะถ้าวันเกิดเด็กเนี้ยค่ะไอ้ถ้าวันเกิดใครเขาก็จะเอาของขวัญให้กันค่ะ ให้เพื่อนๆในห้อง เราจะเอาแบบผลไม้ให้ก็ได้ค่ะ เป็นช็อกโกแลตคุกกี้หรือว่าของเล่นก็ได้ค่ะ น้องบีเดียวไปให้เพื่อนๆชอบไหม ที่โรงเรียนอ๋อ
เด็กๆเขาคนตัวเล็กเขาอยากเลือกเอาปิงไหม
คนตัวเล็กก็อยากเอาบิงไหม หนูจะเอาได้ลูก
นี่
นี่ไงไก่ เอากระดูกมา คนตัวเล็กเขาเอาบิงเหรอ <laughs> แล้วเกิดป๊าป๊า
Heerlijk. Ja.
หอยแมลงภู่นี่ไปซื้อแมคโครดีกว่าค่ะ ตัวใหญ่ ไม่ต้องแกะเปลือกด้วย <laughs> เอาแบบในช่องฟรีซนี่แหละค่ะมากิน
Wil Bidia ook een watteltje? Bidia? Watteltje?
เอาไหมวอเตอร์ มีเดียกำลังอร่อยอยู่ค่ะ
Hm? Hm?
คุณครูของหนูก็จะย้ายโรงเรียนนะ Juf Ingrid ook wil ook gaan naar andere school บิเดีย
Welke?
Ja. Bij Techem,
เต็ก
buiten Leeuwarden.
อยู่ข้างนอกเมืองเรียววาเดนคุณครูน้องบิเดียที่อยู่เฮดปาเลตค่ะโรงเรียนเขาปัจจุบัน ก็จะย้ายโรงเรียนละไปสอนที่อื่นบิเดียก็จะไปโรงเรียนใหม่คุณครูก็จะไปโรงเรียนใหม่พอดีเลยเนาะ
คุณครูย้าย
Juf Ingrid ไงไปโรงเรียนอื่น
โรงเรียนเหมือนไร
โรงเรียนอะไรนะป้าป่า What is the name van die nieuwe school van juf Ingrid?
Weet ik niet, het is in Techem.
เต็กคึมอยู่ที่เต็ก
Techem, de wijk, buiten Leeuwarden.
เออมันอยู่ข้างนอกเมืองเรียววาเดนค่ะ
ไปกับมาม่า
อยากไป
Maar hetzelfde, ook met peutergroepen.
บิเดีย wil ook gaan
Ja, wil je daar gaan, Bidia?
มาม่า
บิเดียอยากไปบิเดียชอบคุณครูอิงกฤษ
Mis je Ingrid?
น้องมีเข้าให้โวย
ไม่งงคุณครูอิงกฤษเลยเหรอลูก
เยอะ
เดี๋ยวเอาของขวัญให้คุณลุงคุณป้า FC ดูก่อนว่าหนูเอาอะไรไปให้เพื่อนๆที่โรงเรียนเนาะเมื่อเช้ากิ๊บถ่ายคลิปเอาไว้อยู่ค่ะว่านางเอาของขวัญอะไรไปเพื่อนๆค่ะ
น้องมีอยากกินช็อกโกแลตด้วย
ช็อกโกแลตอันนี้ <laughs> เอาไปให้คุณครูค่ะ
น้องมี
น้องบิเดียเขาจะ4 ขวบแล้วค่ะแล้วก็จะไอ้นี่ค่ะเนาะใช่ไหมอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายวันศุกร์เนี่ยค่ะ
มามาน้อง
วันสุดท้ายที่อยู่เรียนที่เฮดปาเลต
มามา อันนี้สีอะไร
อันนี้โอ้โหหลายสีอันนี้ให้คุณครูไม่ใช่ให้บิเดียนะคะบิเดียก็เลยซื้อของขวัญไปให้คุณครูค่ะแล้วก็อะไรคะการ์ดใช่ไหม
น้อง
บิเดียเขียนเองหรือเปล่าการ์ด ค่ะป๊าป๊าจะไปส่งค่ะวันนี้ตอนเช้า
ป๊าป๊า ik heb
Ja.
แล้วก็อะไรนี่คะเอาไปให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะ
deze. บิงบิง
บิงบิงไหนโชว์คุณลุงคุณป้าหน่อยค่ะไหนโชว์คุณลุงคุณป้า FC หน่อยหนูซื้ออะไรไปให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะ squishy เหรอคะ
ทวิช
squishy <laughs> อันนี้จะไปแจกเด็กๆค่ะ
วันนี้ของน้องนาบี
เพื่อนนางนั่นเลยค่ะ
นี่ของน้องนาบี
อ๋อนี่เลือกให้น้องนาบีสีอะไรไหนโชว์หน่อยค่ะโอ้สีชมพู
นี่มันเป็นสีม่วง
อ๋อนี่มันเป็นสีม่วงเหรอลูกโอ้แม่ตาไม่ดี <laughs> แล้วก็อะไรบิงกับฟลอปเหรอ
นี่กับน้องมีเดียกับน้องมีเดีย
ไหนขอโชว์เอ้ยไหนขอดูหน่อยอันนี้นางเลือกเองเลยค่ะเนี่ย ไหนขอดูหน่อยค่ะ
เดียทำเอง
บิเดียทำเองไหนโชว์หน่อยค่ะ นี่บริงกับฟลอปค่ะเนี่ยจะไปให้เพื่อนๆให้ใครอยากได้อะไรก็เลือกเอาใช่ไหมคะ นี่ค่ะเขียนกิฟก็เขียน hip hip hurra บิเดีย is 4 jaar
Zelf ook al in de app gezet.
หืม
In de app gezet voor iedereen.
Wie?
Ingrid.
Wanneer?
Vandaag. Ik zag zo net.
Ja?
Ja.
โอ้ คุณครูอิงกฤษส่งข้อความบอกทุกคนแล้วทีนี้ จะไปโรงเรียนใหม่ คิดถึงคุณครูไหมลูก มาแกะให้ไหม
Lekker, Bidia?
เอาข้าวเหนียวมาแกะให้อ่ะแกะให้อ่ะข้าวเหนียวใส่ด้วยค่ะ คุณครูน่ารักมากเลยค่ะ คุณครูน้องบิเดียใจดีมากค่ะ Heel aardige vrouw.
Zeker.
เราอะไร
คุณครูอิงกฤษนะเขาเป็นผู้หญิงไงเขาใจดีไหมลูก ใจดีเนาะ
เขาผมอะไร
กิบเล็กกับปะปะพูดเนาะ
เขามีผม อะไร
Heel lekker.
ผมยาวไหม
ผมยาวใส่แว่นตา
เรียนจะใหญ่
สีทองทองเหรอ
สีทองทองเรียบซาลามสีอะไร
ยิบซาร่าสีดำ คุณครูซาร่าใส่สีดำแว่นตา
ไม่ใช่
แล้วอาทิตย์หน้าน่ะ วันจันทร์น่ะ วันจันทร์เบียร์ต้องไปเปาโลสโคเลยนะลูก ไม่ได้ไปเฮดบาเลตแล้ว
ชื่ออะไรอยู่ที่คลุกเอ็นที่เห็นไปเลยชื่ออะไรคุณครู
คุณครูชื่อ คุณครูซาร่ากับคุณครูอิงกฤษอ๋อกรุ๊ปเอ็นเหรอ
ไม่ใช่
ไม่รู้ชื่ออะไรอนุบาลหนึ่งคุณครูชื่ออะไรคะที่เฮดบาเลต
เขาเรียนอะไรอ่ะเรียนอะไร
เด็กๆเรียนหนังสือลูก เรียนทุกอย่างเลย ทั้งเรียนทั้งเล่นน่ะ
ฮาโนมีเขาก็อยู่ไหม
โอ้โห ถามถึงเพื่อนฮาโนมิแอนว่าฮาโนมิโอกไปเฮดปาเลสกรุ๊ปเอ็นเพื่อนน้องบิเดียจำได้หมดเลยเนาะ
Wie?
ฮาโนมิฮาโดมิฮาโดมิเขาอยู่ลูกอยู่เฮดปาเล
Oh, Hanomi.
ส
Ik verstond ook niet.
เขาชอบไหม
เขาชอบไหมหนูได้ไปหาเขาไหม ชอบเขาชอบสิลูก ถามหาเพื่อนก็เป็น เพื่อนไปอนุบาลหนึ่งค่ะ อยู่ที่โรงเรียนเดิมนางคิดถึงเพื่อน สงสารบิเดียจังเลย เดี๋ยวไปโรงเรียนใหม่แป๊บเดียวก็มีเพื่อนใหม่หรอก น้องนาบีกับน้องอะไรนะ ไมลินก็ไปเพื่อนหนูอ่ะ
ก็กับเพื่อน
เพื่อเขาไม่ไปอ่ะ
เพื่อนน่ารัก
เพื่อนนะ
เพื่อนของนาบีไหม
เป็นเพื่อนของบิเดียด้วยไหม เป็นเพื่อนบิเดีย น่ารัก น่ารักตัวเล็กๆใช่ไหมเฟือ heel schattig เลย
<laughs> Schattig, Bidia.
So cute.
Mhm. Ik heb ook nog andere soort aardappels. Wil ik ook eens proberen met deze te kunnen.
Ja,
Ja.
welke aardappelen?
Mm.
Speciaal voor de oven. Deze is ook prima, maar even proberen.
โรเบิร์ตบอกว่าเดี๋ยวไปเอามันฝรั่งอีก ชนิดไหนมาให้จะมาให้อบค่ะ ไม่รู้ อันนี้ไม่ใช่สำหรับอบ <laughs> แต่ก็อบได้ มีแบบอบด้วย อันเดอร์ซอส
Culinaire aardappel.
อันไหนก็อบไปเถอะค่ะ <laughs> กินได้หมด
เอาตัวใหญ่
เอาชิ้นใหญ่ลูก
ชิ้นใหญ่
ไม่ใช่ตัว ถ้าเป็นตัวมาเป็นตัวเลยนะไก่
เอาน้ำกิน
น้ำเย็น
Lekker Bidia. Lekker smikkelen.
เอา
Oh.
น้ำเย็น เป็นยังไง เรามาฉีกไก่ให้ เอาปีกไก่ไหม นี่ปีกไก่ อันนี้ป๊าป๊าชอบ อันนี้
นี่อยากเอาตัวใหญ่
อยากเอาชิ้นใหญ่
ไอชิ้นใหญ่
<laughs> ตัวใหญ่
Yummy?
อุ้ยส้มตำอร่อยค่ะ แซ่บมาก ใส่น้ำมะขามก็อร่อย
Hey, wat was dat? Wie was dat?
นี่อยาก
Lydia. Buik vol? Nee, toch?
เดียอิ่มแล้ว เลยแล้วพี่เดีย ปีกไก่อีก ปีกไก่ได้มา2 กิโลค่ะ เก็บจากร้านขายเนื้อ เขาขายไก่ด้วย เดี๋ยวเอาไว้ทำเมนูอะไรอีกบิเดีย แต่น้องบิเดียก็ชอบค่ะ เอามาทอดให้เขาเนาะ แต่กินแต่ทอดก็ไม่ดีเนาะ
กระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่ของหนูอยู่ไหน
อยากเอานี่
เอาไป
อยากเอานี่
เอาอันไหน อันนี้ เอานี้ เอานี้
อยากเอาที่อยู่ที่ไก่
นี่ลูก อ่ะ เอานี่มาให้มาม่านี่ของมาม่า
เนี่ยเอาโน้น้องไม่ได้เอาไว้ที่ไก่
เอาไว้ทำไมที่ไก่ลูก
เอามามี่
อ๋อ จะเอาใส่เหมือนอันนี้ ไม่ใช่ อันนี้มันน้ำมันมันออกหมดแล้วลูก มันซับน้ำมัน อันนี้ไว้เช็ดปาก ถูกแล้ว
Gaat Bidia alles opeten?
โอ้ยขอไปค่ะแม่ก็อิ่มด้วยเนี่ย
Ja? Mag mama nog wel één?
วัด
Mag mama nog wel eentje?
วัด
Kip?
เยอะเบลกินเลย
Bidia?
กินเลย กินให้อิ่มเลย เอาไปเลยค่ะ กินให้หมดเลย การอบมากัน <laughs> อบเอตัน
Met je varkvoet?
อยู่ในตู้เย็นเหลือเป็น1 กิโลค่ะ บิเดียกินผักสลัด บิเดียกินแต่ไก่ไม่กินส้มตำตัวเองเลย เสียดายมันแพงนั่นน่ะลูกหนึ่ง200 บาทเลยนะส้มตำ มะละกอ ปากรั่วค่ะพี่ <laughs> ขออภัยด้วย ค่ะ
Wil je een slokje proeven? Nee?
Ik vind ส้มตำ lekker heel lekker
Oh.
ส้มตำมันแซ่บค่ะ หิวด้วยแหละค่ะ มากินหน่อย บิเดียไม่กินน้ำจิ้มไก่เลย
Mag papa nog wel één, Bidia?
ไหน
<laughs>
ไม่ให้ป๊าป๊ากินเหรอป๊าป๊าขอชิ้นหนึ่ง
Mag niet.
มันมีตั้ง4 ชิ้นบิเดียดู
Voor Bidia allemaal?
ไม่กินเยอะ
บิเดียกินเยอะ <laughs> เดี๋ยวใส่อีก
Eentje.
เดี๋ยวใส่อีกเอฟเฟล
Ja, ik veel hè.
สงสารป๊าป๊าไหมลูก
Aroi.
ป๊าป๊ามักเอ็นเจนะ En Bidia heb die stuk.
Ik ben bang.
Bang voor wat ลูกกลัวอะไร หนูหยิบให้ป๊าป๊าชิ้นนึงให้ป๊าป๊าดีใจหน่อย
Ben je bang voor de kip?
โอ้ไม่ให้พ่อเลยค่ะ เร็วๆให้ป๊าป๊ากินชิ้นนึงเร็วๆป๊าป๊าจะซื้อขนมให้กินนะถ้าหนูไม่ให้ป๊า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 ก็ไม่มีขนมให้หนูนะ
Ik pak deze.
ป๊าป๊าก็ให้ป๊าป๊าก็ให้ ป๊าป๊าจะ
Deze.
Nee, deze is te groot.
Proost.
Te groot voor jou.
อ๋ออันนี้ใคร
Die.
อันนั้นมันอันใหญ่ป๊าป๊าจะโคตรเอาชิ้นเล็กๆเอาบิเดียวให้ป๊าป๊าชิ้นเล็ก <laughs> นี่ป๊าป๊าบิเดีย kiezen voor jou บิเดียจะเลือกให้ชิ้นเล็กเอาอันไหนอันนี้ป๊าป๊านะอันนี้มันเล็กให้ป๊าป๊านะลูกนะอ่ะเอา
Deze.
deze heel klein มาป๊าป๊า deze
Yay, joepie.
โอ้ย <laughs> ให้ป๊าป๊าชิ้นเล็ก คือลึกเกิกใหญ่
Goh.
<laughs> โชคดีค่ะยังได้กินอยู่เนี่ยห่วงของกิน นะ
Anders moet papa naar KFC.
น้าวป๊าป๊าไป KFC แล้ว บิเดียจะได้ไปด้วยหรือเปล่า
เขามีสไลเดอร์ไหมเพราะมันเป็นสีแดงไหม ที่มันเป็นจับได้มันเป็นสีแดง
ห้องเขาสีแดงใช่ จับได้อยู่
มันจะมืออะไรอ่ะ
ต้องไปเช็ดมือก่อนมือมันมัน
มือมันอยู่ที่ เขามี
บิเดียไม่กินแครอทเลย
televisie
มีทีวีด้วย
ทีวีอยู่น้องเบียร์เลือกเอาอยากเอาการ์ตูน
เลือกเอาเลย อันนี้อร่อยกว่า KFC อีก หืมป้าป่า Deze lekkerder dan KFC of niet?
Ja.
<laughs> อร่อยมากค่ะ ส้มตำวันนี้ไก่ทอดโหสุดยอดเลยค่ะวันนี้ <laughs> แม่ข้าวติดมือหมดแล้วค่ะกิ๊บ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ
ป๊าป๊า
ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส่งจูบด้วยลูก <laughs> Goed zo บิเดียเอากินต่อกินต่อ